นิกเกิลครับวันนี้ทำไมตัวดำจังเลยลูก
ไม่ดำนะโอ้
<laughs> ไปเล่นน้ำมาตัวดำเลย
ไม่ดำไม่ดำ
โอ้นิกเกิลจะปีนไหวไหม <laughs> โอ้ต้องสูดันตูด โอ้โหขึ้นสำเร็จแล้ว
ไม่ใช่โอ้โห
<laughs> เอาแล้วลงทำไม ลงทำไมไปสไลเดอร์ตรงนู้นขึ้นมาใหม่เร็ว ขึ้นมาเร็ว
ที่เอาปีมาเล่นตรงเนี้ย
อ่ะขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วอึ๊บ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 
ไปเล่นกับเพื่อนก็ได้
เพื่อนอีกแล้วเขาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เมื่อไหร่ เจอใครเป็นเพื่อนหมดเลยครับ nickel family สวัสดีครับ วันนี้นะครับน้องนิกเกิลพามาอัปเดตสกายวอล์ก ที่อำเภออู่ทองนะครับจังหวัด สุพรรณบุรี ตอนนี้สร้างเสร็จไป2เฟสแล้วนะครับเหลือเฟสที่3วันนี้ลองมาดูกันนะครับว่าล่าสุดนี้เป็นยังไงนะครับเพื่อนๆครับ ครับตัวนี้เป็นเฟสแรกนะครับที่เคยถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมมาเป็นเฟสที่2นะครับมุมด้านนี้นะครับ ที่มีหลังคาอยู่นะครับตอนนี้เสร็จ2เฟสแล้วนะครับ กำลังจะสร้างเฟสที่3นะครับยาวไปแนวเขานะครับ แนวเขา มาลงที่องค์พระใหญ่นะครับ เท่าที่คุยกับ เจ้าหน้าที่เมื่อสักครู่นี้นะครับ น้องนิกเกิลเจอเพื่อนครับสนุกเลย นิกเกิล
เปอร์
ชื่ออะไรนะครับ
เปอร์
น้องเปอร์
เปอร์กะฮาเล่
เปอร์กับฮาเล่ ชอปเปอร์
กะฮาเล่
ใช่ไหม ชอปเปอร์แล้วก็ฮาเล่น้องชอปเปอร์กับน้องฮาเล่ครับแล้วก็นี่เป็นน้องนิกเกิลนะเล่นด้วยกันนะ โอเคไหม
ทำคลิปหรอ
เออ ใช่ครับทำคลิป YouTube
เราจะได้โล่ทองใช่ไหม ชื่ออะไร
<laughs> nickel family ครับ
นิเกิล
family นะไป search ดูนะ อันนี้นะครับเป็นเฟสที่2นะครับที่สร้างเพิ่มมา นี่นะครับเพื่อนๆนี่ แต่ตอนนี้
เฟสที่3ใช่ไหม
ใช่ มีเพื่อนหลายคนเลยครับคอมเมนต์เข้ามาว่ามาแล้วยังขึ้นดูไม่ได้นะครับคือตอนนี้นะครับไม่สามารถที่จะขึ้นดูได้นะครับนอกจาก ขออนุญาต นะครับถึงจะสามารถขึ้นไปชมได้นะครับเพื่อนๆ น้องฮาเล่
มา กะอูทอง
มาจากอู่ทอง มาบ่อยไหม
ค่ะ มาบ่อย
มาบ่อยเลยทุกเย็นเลยปะ เพราะบ้านอยู่ใกล้ใช่ไหม
แต่บางทีถ้าไม่ว่างก็ไม่มา
อ๋อถ้าไม่ว่างก็ไม่มาถ้าว่างก็มาใช่ไหม แล้วสนุกไหม
สนุก
เดี๋ยว bye bye เพื่อนๆหน่อยเร็ว bye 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 เพื่อนหน่อยโอเคครับขอบคุณครับ